อีกเหรอคะ ได้เลยค่ะ
กติกาของเราคือเปลี่ยนตัวไม่จำกัดไงฮะ
Freedom เป็นน้องฟ้าออกนะคะ เป็นน้องเคสเข้ามาแทนนะคะ เริ่มเกมค่ะพริกขิงส่งนะคะ เอ็นจอกเอ็นจอก
โอ้โหเอ็นจอยเอ็นจอยตัดบอลได้เลนจอย
เอ็นจอกส่ง
เอ็นจอยชุดเลย
เอ้ย
เอนจอยเก่ง
เอ็น
โอ้โห
มาก
จอยส่งนะคะ แคนดี้รับไว้ได้ค่ะ โอ้โหนี่
โอ้โห
ต้องมี Man of the Match แล้วนะ
ฮะ
พริกขิงส่งค่ะ หลิงหลิงส่งยาวไป ลิซ่า ลิซ่า ลิซ่าส่งยาวไป
และและ
สีฟ้าทำคะแนนได้อีกแล้วนะคะ พีพีรับไว้ได้ค่ะ 11 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกค่ะ ออมส่งค่ะ ออม ออมส่งดีๆนะ เออ โอ้
โอ้โห
คือหลิงไงเอนจอย
ออกนะคะ
คือแบบว่า
นีน่าส่งต่อค่ะ อย่าส่งให้มิวค่ะ อย่าค่ะ
ชุด
และเนทชูด
สีชมพูครับ มาอีกแล้ว 20 คะแนน
ออมส่งค่ะ ออมส่งเข้ามือเอนจอยอีกแล้ว
เอาส่งให้เอนจอยเหรอเอนจอย
เข้ามือเอนจอยเอนจอย
โอ้เอนจอยชุดไกลครึ่งสนาม
ชูดย้อนหลัง เดนนิสขวาไว้ได้แล้วชูด
และชุด โอ้โห ลูกนี้ต้องบอกเลยว่าเอนจอยส่งไกลสวยมาก ๆ นะครับ
เอนจอยโคตรเก่งอ่ะ
สุด
ขนาดกลับหลังยังไม่เสียศูนย์อ่ะ
ยาดายาดารับไว้ได้นะคะตะกร้าสีชมพูนะคะ
เออ
เอาเขาฟื้นแล้วนะคะ สีชมพูนะคะ และอแมนดารับไว้ส่งยาวให้เคส
มาแล้วเลี้ยงเลี้ยง
เคสส่งยาวต่อลิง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 ชูและรับไว้ได้โดยอุ้มนะคะ
เกมของสีฟ้านี่ไวมากจริง ๆ เลยนะครับ
น่ะพอสีชม
บอลได้ปุ๊บส่งยาวชุดเลย
ผัดกันลุกผัดกันรับนะคะ
ฮะ
และนีย่าส่ง ออกนะคะ อ่า นีย่า
เออ เอาเอาเออ
นีย่าจะเป็นคนส่งนะคะ โดยมีลิซ่าเพื่อนร่วมวงกั้นไว้ค่ะ
บล็อกไว้แล้วนะครับ
และส่งยาวค่ะ ไปที่
ไปโอ้โห โอ้โห
พีพีรับไว้ได้นะคะ
หลิงแม่ไม่ช่วยนะจบเกม
สอง
และ
แม่พูดไปก่อน
นาที สองนาทีสุดท้ายครับ
สองนาทีสุดท้ายค่ะ
จบเกมแม่ไม่ช่วยแล้วนะ
ตอนนี้สีฟ้านำอยู่นะคะ
โอ้โหคะแนน
นำโด่งมาก
เฮ้ยไก่ๆลงมาได้แล้วเหรอ
เก๋ไก่กลับเข้ามาแล้วนะคะ
ไหวเหรอ
นี่ และเป็นน้องพายนะคะพาย.
มาดูยังไง
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห บล็อกไว้ได้นะครับพี่ถิงแต่บอลก็ลงตะกร้าไป
เดนิสนะคะ โดยมียดารับไว้ได้ค่ะ เออเหอ
โอ้โห
เออ
จังหวะมันได้
ไอ้กีดอะ
บอลออกข้างนะครับ เป็นบอลของสีชมพูครับ
เก๋ไก่เป็นคนส่งนะคะ ส่งให้ Enjoy Enjoy มอง
เอ็นจอย